ใครว่ากระดาษไขรองอบจะมีแต่สีพื้นพื้นลองมาเปลี่ยนเป็นใช้กระดาษไขรองอบลายหนังสือพิมพ์ต่างประเทศดูสิคะ มาเพราะสีโทนน้ำตาลได้อารมณ์สุดคลาสสิกเข้ากันดีกับขนมเบเกอรี่เป็นอย่างมาก แถมไม่มีสารก่ออันตรายวัสดุที่ใช้เป็นระดับ food grade ทั้งหมดเคลือบซิลิโคนทั้งสองด้านนอกจากใช้รองอบได้ดีแล้วยังใช้ห่อขนมหรือรองขนมตอนเสิร์ฟได้อีกด้วย ทั้งดูดีสวยงามน่ารับประทาน เพิ่มมูลค่าให้ขนมของเรามากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ กระดาษไขเคลือบพิเศษตราเอโร่หนึ่งในแบรนด์ยอดนิยมของคนรักการทำขนม ผลิตภัณฑ์นำเข้าจากประเทศฟินแลนด์ และนอกจากความคุ้มค่าที่ให้ความยาวกระดาษไขเคลือบซิลิโคนมาถึง ห้าสิบ เมตร หน้ากระดาษไขสามารถใช้งานได้ทั้งสองด้านไม่ต้องทาไขมันเคลือบอีกชั้นเหมือนกระดาษไขทั่วไป มีความเหนียวทนทานใช้งานได้มากสุดถึง สี่ ครั้งต่อแผ่นแถมฉีกออกง่ายด้วยใบเลื่อยอย่างดีที่ติดมาในกล่อง ด้วยคุณสมบัติหลายๆ อย่างทำให้ชิ้นนี้คุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ กระดาษไฟเบอร์กลาสเคลือบเทฟลอนทั้งสองด้าน ทนความร้อนได้สูงถึง สองร้อยสามสิบ องศา สามารถนำไปตัดแบ่งได้ตามขนาดและรูปทรงที่ต้องการ วัสดุเคลือบทำจากเทฟลอนเกรด เอ คุณภาพดีหน้าเงาทำให้ขนมไม่ติดแผ่นรองอบเลยค่ะ อีกทั้งขนมยังหลุดออกทันทีอย่างง่ายดาย ที่สำคัญใช้ซ้ำได้หลายรอบทำความสะอาดง่ายน้ำและไขมันไม่ไหลผ่านกระดาษขนาดบางกำลังดีไม่หนาจนเกินไปทำให้ความร้อนกระจายทั่วถึงทั้งแผ่น ใครที่ชอบทำเบเกอรี่บ่อยๆต้องชื่นชอบ ถือเป็นหนึ่งในแผ่นรองอบที่ควรมีติดบ้านเลย กระดาษไขรองอบแผ่นสีน้ำตาลเคลือบซิลิโคนอย่างดีทั้งสองด้านใช้งานได้ทั้งหน้าหลังทำให้ขนมไม่ติดกระดาษและแกะออกง่าย แผ่นกระดาษมีความหนากำลังดีไม่บางจนเกินไปจึงทำให้มีความทนทานในการใช้งานพอสมควรเลยค่ะ โดยสามารถนำไปใช้อบขนมซ้ำได้ประมาณ สองถึงสาม ครั้งถึงแม้กระดาษไขรองอบจะมีความเหนียวฉีกขาดยากแต่ด้วยใบเลื่อยอย่างดีที่ติดมากับกล่องทำให้การใช้งานง่ายมากไม่ยุ่งยากเลยค่ะ แผ่นรองอบผลิตจากไฟเบอร์กลาสเคลือบด้วยซิลิโคนทั้งผืนทำให้ขนมไม่ติดแผ่นรองอบนอกจากจะอบขนมทั่วไปได้ดีแล้วขนาดดวงกลมบนแผ่นรองอบเป็นขนาดมาตรฐานที่เหมาะสำหรับทำขนมมาการองโดยเฉพาะที่มีมาให้ถึง ยี่สิบ วงหมดปัญหาไซส์ขนมไม่เท่ากัน เพียงแค่บีบแป้งมาการองตามขนาดที่วางไว้ก็ได้มาการองสวยเท่ากันทุกชิ้นทำทานที่บ้านก็ได้ทำขายก็ดูดีล้างทำความสะอาดได้ง่ายซื้อครั้งเดียวใช้ได้ยาวนาน คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด